หน้าหนึ่งร้อยสองค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่ข้อที่สี่ค่ะ รุมดูไร้ระเบียบ คำนี้จะต้องตอบว่าอะไรคะ รุมดูไร้ระเบียบนะคะ ก็จะเรียกว่า เรียกว่า มุงค่ะ มออุงอมุงนะคะ คำต่อไปค่ะ เอกเข้าเทียบตั้งใจหมาย ตั้งใจมุ่งหมาย ตั้งใจนะคะ ข้อนี้ก็ตอบว่ามุ่งค่ะ มุ่งมอม้าสระอุไม่เอกงองูนะคะ มุ่ง โทช่วยกัน ยุงร้าย คำนี้ตอบว่า มุ้งค่ะ มอม้าสระอุไม่โทงองูนะคะ มุ้งค่ะ เชิญคิดคำตอบขอบคุณนะคะ ค่ะ คำแรกตอบว่ามุงนะคะ หมายถึงการมุงดูนะคะ คำที่สองค่ะ คำว่ามุ่งนะคะ มุ่งในที่นี้ก็หมายถึงความตั้งอกตั้งใจนะคะ มุ่งตั้งใจเรียนนะคะ ใช้ในกรณีนี้นะคะ คำต่อไปค่ะ มุ้งนะคะ เอาไว้ใช้กันยุงค่ะ สามข้อตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ มุง มุ้ง มุง มุ่ง มุ้งค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ อาการบนผิวหนัง อะไรเอ่ย ใช้คำว่าอะไรคะ อาการบนผิวหนัง ใช้อาการคำว่าคันค่ะ นักเรียนก็เกาใช่ไหมคะ ใช้คำว่าคัน คอควายไม้อากาศนอหนูนะคะ เอกลงตั้ง แบ่งส่วนตอน แบ่งแบ่ง เรียกว่า อ่า ขั้นค่ะ อ่า แบ่งขั้น ขั้นหน้ากระดาษอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โทบีบเอาน้ำก่อน การบีบเอาน้ำให้น้ำออกเรียกว่าคั้นค่ะ คอควายไม้หันอากาศไม่โทนอหนูนะคะ คั้น รีบทายท้าคว้ารางวัลนะคะ คำแรกค่ะ คันนะคะ ใช้กับอาการเกาเนาะ คันบริเวณผิวหนังนะคะ ใช้คำนี้นะคะ คัน ส่วนต่อไปขั้นก็คือแบ่งขั้น แบ่งห้องขั้น แบ่งกระดาษขั้นเป็นตอนอะไรประมาณนี้นะคะ คำต่อไปค่ะ คั้นนะคะ ใช้ในกรณีที่นักเรียนคั้นน้ำผลไม้นะคะ ประมาณนี้นะคะ คัน ขั้น คั้นนะคะ คั้นน้ำ ข้อที่สามค่ะ เขียนคำที่ตรงกับความหมายในปริศนาแต่ละข้อ ข้อที่หนึ่งค่ะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ชื่อนกชนิดนะคะ ชื่อนกชนิดหนึ่ง ตัวดำ ตัวนี้เราน่าจะเคยเห็นกันมาก่อนนะคะ นกอะไรคะ ตัวดำ มีช่องให้เติมสองช่องนะคะ ข้อนี้น่าจะตอบว่า ถูกต้องค่ะ กานะคะ กอากานะคะ จะเป็นนกตัวสีดำนะคะอ่ะคำต่อไปค่ะ เบาะออก เอ๊ะ แบะออกนะคะ อ่านว่าแบะออก ทางออก ขี้ อันนี้เราจะเติมคำว่า มีสามช่องให้เติมนะคะ เติมคำว่า กออา งอกลางนะคะ ความหมายของคำนะคะ กลางก็คือ แบะออก ทางออก ขี้ออกนะคะคำถัดไปค่ะ ส่วนแข็งที่ประกอบเป็นโครงร่างของปลาที่เป็นชิ้นเล็กๆ เอ๊ะ คำนี้อะไรนะคะ นักเรียนคิดออกไหมคะ ใช่ค่ะ คำนี้ตอบคำว่า ก้างค่ะ กอไก่สระอางองูนะคะ แล้วก็เติมไม้โทนะคะ ไม้โทคุณครูใช้ให้ดูเป็นสัญลักษณ์นะคะ ว่าเติมไม้โทด้วยนะคะ นักเรียนต้องระวังนะคะ ก้างก็คือการที่รับประทานอาหารไปแล้วนะคะ ระวังก้างติดคอนะคะ ถ้านักเรียนรับประทานปลาใช่ไหมคะ ระวังก้างนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ คำนี้นะคะ กา ชื่อนกชนิดหนึ่งตัวดำค่ะ กางนะคะ หมายถึงแบะออกทางออกขี้ออกนะคะ ส่วนก้างนะคะ หมายถึงนะคะ ส่วนแข็งที่ประกอบเป็นโครงร่างของปลาที่เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าสำหรับหน้านี้นะคะ คือหน้าหนึ่งร้อยสอง แล้วพบกันใหม่ในหน้าถัดไปค่ะ